ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในทุกๆบ่ายวันศุกร์กับดิฉัน ลูกหนูพิมพัทราอ่วมพลอย และรายการธุรกิจติดดาวค่ะ ช่วงธุรกิจติดดาววันนี้ คุณพรหมเมธสิริสุขวัฒนานนท์จะไปติดดาวให้กับลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชร ผู้ผลิตและจำหน่ายขนมหวานหลากหลายชนิด แต่ยังไม่ลืมที่จะพัฒนาขนมไทยในรูปแบบใหม่ๆ ออกสู่ท้องตลาด ด้วยการคิดค้นขนมไทยเอาใจคนรักสุขภาพ อย่างขนมหม้อแกงกล้วยหอมทอง ที่ลดความหวานจากน้ำตาล แล้วหันมาใช้กล้วยหอมทอง วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น ให้รสหวานจากธรรมชาติทำให้ผู้บริโภคได้อร่อยกันแบบเบาๆค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงธุรกิจติดดาววันนี้นะครับผมพามารู้จักกับธุรกิจหวานๆครับ นั่นก็คือขนมหวานไทยนะครับและเมื่อพูดถึงขนมหวานไทยแล้วเนี่ยก็ต้องนึกถึงจังหวัดเพชรบุรีครับ ที่นี่นะครับมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับเป็นที่รู้จักแล้วก็ส่งออกขนมหวานไปทั่วประเทศเลยครับ นั่นก็คือลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรครับและตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านบ้านเดือนขนมไทยครับเป็นหน้าร้านของลุงอเนกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปค้นหาคำตอบกันครับว่า ขนมไทยสามารถส่งไปขายทั่วประเทศได้ยังไงครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณ Perawatt เครือทรัพย์หรือพี่โจ้นะครับเจ้าของธุรกิจลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับ พี่โจ้ชื่อ Perawatt แล้วลุงอเนกนี่คือยังไงครับ
ครับ ครับลุงอเนกเนี่ยนะครับเป็นชื่อของคุณพ่อนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยขายอยู่ในตลาดเพชรบุรีซึ่งเป็นตลาดค้าส่งขนมไทยนะครับ
ครับผม
ค้าขายมานานแล้วก็เลยยังใช้ชื่อคุณพ่ออยู่เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยมีคนรู้จักแล้วนะครับและลักษณะคือค้าส่งจะรู้จักคุณพ่อเป็นอย่างดีผมก็คือมาต่อยอดเป็นลักษณะผลิตเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานอ่าแล้วก็มีการผลิตสินค้าที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการรวมกลุ่มระหว่างกลุ่มผู้ผลิตสินค้าในลักษณะสินค้าเดียวกันแล้วก็มากระจายสินค้าในลักษณะคือ
อืม ครับ ครับ
ผ่านแฟรนไชส์ก็ดีค้าส่งก็ดีในลักษณะคือค้าส่งทั่วประเทศซึ่งตอนนี้ที่เราค้าส่งทั่วประเทศนะครับก็คือสามารถส่งได้ภายในระยะเวลาคืนเดียวหมายความว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้เช้าต้องถึงอยู่ที่ไหนของประเทศไทยต้องถึงทั้งหมดครับ
อืม แล้วนี่จากที่ผมเห็นอยู่นี่นี่คือนี่คือร้านบ้านเดือนขนมไทย
ครับ แตกลายออกมาจากลุงอเนกนิดนึงนะครับก็คือใช้ลักษณะคือเรามีมีการสร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาใหม่นะครับก็คือชื่อว่าบ้านเดือนขนมไทย
ครับ ครับ ผมทราบมาว่าเป็นแฟรนไชส์ด้วย
ใช่ครับ
ยังไงครับ
ก็คือมีหลักๆก็คือมีสามรูปแบบก็คือหนึ่งเป็นแค่ตัวแทนจำหน่ายแค่รับสินค้าไป สองพัน บาทก็สามารถจำหน่ายสินค้าได้แล้วนะครับลำดับที่สองก็คือเป็นเคาน์เตอร์หรือเป็น kiosk ก็คือไปเสริมธุรกิจหรือไปสร้างธุรกิจในห้างก็ดีในในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ดีหรือหน้าร้านที่มีลักษณะคือผู้คนพลุกพล่านนะครับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งคือทำเป็นร้านเลยเป็น open shop เลยนะครับ
ก็คือเป็นเหมือนอย่างที่เป็น
แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยใครอยากได้รูปแบบนี้สไตล์แบบนี้เป๊ะก็คือเรามาคุยกันนะครับอยู่ที่ต้นทุนอยู่ที่ความพอใจของลูกค้าเริ่มต้นก็
ครับผม
สองแสน ถึง หกแสน บาทครับ
เกิดอยากจะรับประทานขึ้นมานะครับจะมาที่ร้านได้ยังไงครับ
แนะนำเลยนะครับที่ร้านของเราอยู่ที่ซอยหัวหิน สี่สิบทับสอง นะครับก็คือมีร้านต้นแบบของเรา
คือหาง่ายๆคืออยู่ตรงข้ามกับวังไกลกังวล
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมครับได้รู้แล้วนะครับว่าที่มาที่ไปของธุรกิจลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรเป็นยังไงได้เห็นหน้าตาร้านน่ารักๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะพาไปค้นหาคำตอบครับว่าขนมหวานเหล่านี้มีรสชาติหอมหวานแค่ไหนมีกระบวนการขั้นตอนการผลิตยังไงเจอกันที่โรงงานเลยครับ
ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการธุรกิจติดดาวครับ คุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ ที่โรงงานของทำขนมหวานของลุงอเนกพี่โจครับข้างหน้านี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นขนมลูกชุบผลไม้ครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เรากวนมาเรียบร้อยแล้วก็คืออันนี้ผ่านการปั้นโดยเครื่องของเรานะครับอันนี้ก็คือหลักๆไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะนะฮะก็แค่เสียบแล้วก็ปักแล้วก็พ่นสี
อ่า ก็แค่แค่เสียบแล้วปักงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยแล้วกัน
ยินดีครับ อะไรยากครับ
อ๋อก็คือแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาเหมือนอย่างที่เห็นนี้
ถูกต้องอันนี้ก็อยู่ที่พิมพ์ครับอันนี้พิมพ์มะละกออันนี้พิมพ์แครอทอันนี้พิมพ์มะม่วงครับแค่นั้นเองครับ
นี่คือฉีดสีแล้ว
ถูกต้องเหลือชุบวุ้นถ้าชุบวุ้นจะใสแล้วก็จะสวยกว่านี้ครับ
อืม ส่วนผสมหลักๆของขนมไทยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
หลักๆจริงๆถ้าเป็นขนมไทยโดยทั่วไปเลยนะครับก็หลักๆก็คือน้ำตาลน้ำตาลโตนดที่เป็นของขึ้นชื่อของเพชรบุรีก็คือเพชรบุรีเป็นแหล่งผลิตน้ำตาลโตนดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยส่วนที่สองหลักๆก็คือประกอบด้วยไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดก็คือเลี้ยงในละแวกหมู่บ้านของเราเนี่ยนะครับ
ครับ น้ำตาล ครับ ครับผม
อันนี้คือสูตรลับหรือเอกลักษณ์ของเรานะครับ
เอกลักษณ์ของเพชรบุรี
ที่เหลือก็จะเป็นสูตรทั่วไปละก็ไม่ว่าจะเป็นแป้งก็ดีกะทิก็ดีครับอันนี้คือขนมทั่วไปหลักๆก็จะมีสี่ส่วนประกอบดังนี้ครับ
อืม เห็นเรามีการพัฒนาให้มีอย่างเช่นทองหยอดหรือขนาดเล็กลงเพื่อให้สามารถรับประทานได้
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นขนมหม้อแกงก็ดีอ่าคือในเบื้องต้นที่เราพัฒนาคือใช้ถาดให้เล็กแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น
ง่ายขึ้น
ทองหยอดทำให้ลูกเล็กลงเพื่อทานง่ายขึ้นแล้วก็ทานในปริมาณที่น้อยลงด้วยครับครับ
อืม เห็นทราบมาว่ามีขนมไทยสูตรใหม่ด้วย
ถูกต้องครับ
มันคืออะไรครับพี่โจ
ก็คือเป็นตัวเด่นของเราที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ที่เพิ่งเพิ่งทดลองแล้วก็ทำตลาดได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะฮะก็คือขนมหม้อแกงกล้วยหอมทอง
ครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับขนมหม้อแกงกล้วยหอมทองครับพี่โจครับ
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าขนมหม้อแกง ชิ้นนี้มีความพิเศษยังไงครับ
จุดเด่นหลักๆก็คือหนึ่งถาดเล็กลงเพื่อให้ทานได้
อ่า ขนาดเล็กลง
หมดไม่ต้องเหลือเก็บนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนพิเศษหลักๆก็คือใช้กล้วยหอมทองครับ
และที่เลือกมาใช้นี่เพราะอะไรครับเราถึงต้องใช้กล้วยหอมทอง
ครับก็คือนอกจากเอกลักษณ์ของกล้วยหอมทองแล้วนะครับกล้วยหอมทองยังมีความหวานมีความหวานในตัวเขาก็คือเป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์ถ้ามาใส่ในตัวขนมหม้อแกงตัวนี้นะครับก็คือมีการวิจัยกันแล้วก็คือลดน้ำตาลลงจาก
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับสำหรับผู้ที่รักสุขภาพสำหรับผู้ที่ ต้องการน้ำตาลที่น้อยแต่อยากได้ทานขนมไทยเหมือนเดิม
ก็คือร่วมกับทางสถาบันอาหาร
ถูกต้องครับ
อย่างขนมหวานที่เพชรบุรีเนี่ยเราเราเราก็จะ รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆนะครับจนโตมันเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดเพชรบุรีหมดเลยแล้วก็เราก็จะพบว่าอย่างขนมหม้อแกงเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณสองวันสามวันในแง่ของการผลิตเนี่ยภูมิปัญญาไทยที่ทำให้ขนมอร่อยๆแบบนี้นะทำยังไงให้อยู่ได้นานขึ้นขนมหม้อแกงที่เพชรบุรีก็เป็นหนึ่งในโครงการ Thailand Food Forward ที่เข้ามาแล้วทำให้อยู่ได้นานขึ้นสามารถที่จะบรรจุเข้าไปในแพคเกจจิ้งที่สวยงามแล้วก็สามารถส่งออกไปขายในที่ไกลๆได้
คุณผู้ชมครับนี่ครับโฉมหน้าของขนมหม้อแกงกล้วยหอมทองครับที่ได้รับการพัฒนาร่วมกันกับสถาบันอาหารนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน
อืม อืม ได้ครับพี่นี่ถ้าพี่ไม่ทักนี่ ผมมียาวครับงานนี้
ครับ
อ่ะนี่ครับพี่โจ้ขนมหม้อแกงกล้วยหอมทองตัวนี้ครับทราบมาว่าเราร่วมอยู่ในโครงการเสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจแก่อุตสาหกรรมอาหารและเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คุณค่าอาหารไทยหรือว่า Thailand Food Forward
ครับ
ตรงนี้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าพอเข้าร่วมโครงการแล้วได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
หลักๆก็คือในเรื่องของการพัฒนาตัวสินค้า
ตัวขนมหม้อแกง
ตัวผลิตภัณฑ์ถูกต้องครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือส่วนของบรรจุภัณฑ์ยาวไปถึงการพัฒนาเรื่องของโรงเรือนแล้วก็เรื่องของการพัฒนาเรื่องของมาตรฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
จี เอ็ม พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี
ก็จะเป็นกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ครับยาวต่อไปถึงการพัฒนาเรื่องของการตลาดครับตอนนี้เราได้มีการทดลองวิจัยเรื่องของการตลาดบ้างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำสินค้าเราไปไปทดสอบเรื่องของตลาดว่าโอเค ลูกค้าชอบไหมชื่นชมในรสชาติของเราไหมตอนนี้ผลตอบรับมีการ
ครับผม
checklist ออกมาค่อนข้างดีครับค่อนข้างดี
เป็นยังไงตอนนี้มีการผลิตหรือมีการวางจำหน่ายยังไงบ้างแล้วครับ
ตอนนี้มีการจำหน่ายตามตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับก็ใช้ลักษณะคือแบรนด์ของลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรนะครับ
ครับ
ก็มีจำหน่ายตอนนี้มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศครับ
ครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมได้เรียนรู้วิธีเป็นพ่อค้าขนมหวานครับและยังได้เรียนรู้กระบวนการผลิตและก็ส่วนผสมของขนมหวานไทยต่างๆนะครับในวันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่โจมากครับ
ยินดีครับ
ยังไงผมว่าผมคงไม่รับประทานต่อแล้วครับผมว่าผมเอาไปขายเลยแล้วกัน นะยังไงก็ไปเลยนะครับ ไปแล้วครับ
สถาบันอาหารพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารของไทยให้เป็นครัวอาหารคุณภาพของโลก ทางรายการขอติดดาวให้กับลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรผู้ผลิตและจำหน่ายขนมหวานเพื่อการค้าส่งที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมไทยรูปแบบใหม่ๆออกสู่ตลาดอย่างขนมหม้อแกงกล้วยหอมทองขนมไทยที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อเอาใจคนรักสุขภาพโดยเฉพาะค่ะ